ไปไม่ให้เบอร์กาฬสินธุ์เลยนั่งมาถามฟังอยู่ว่า
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับพาเพื่อนพี่ๆน้าๆนะครับ มาลงแพนะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่แพหนองปลาไหลนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่แพปากแพรกนะครับผม แพนี้ก็ชื่อว่าแพ แพพี่หนวดนะครับ แพพี่หนวดนะครับ นี่นะครับ ชื่อแพนะครับ เบอร์ติดต่อก็อยู่ตรงนี้นะครับผม แพพี่หนวดนะครับ วินเทจนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ที่แพสองนะครับนะนะ ก็ไม่รู้ว่าปลากินหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้หนองปลาไหลน้ำเยอะมากนะครับนะนะ ก็เช็คกันดีๆนะครับ จะมาหมายไหนก็เช็คกันดีๆนะครับ ผมก็เพิ่งตีไปได้สามคันนะครับนะนะ เพิ่งประกอบเบ็ดตีลงดูสามคันครับ ก็มีตะเพียนน้อยมากวนนะครับนะนะ นี่นะครับ อาการอย่างนี้ตะเพียนน้อยนะครับผม ตอดหย่อนตอดหย่อนนี่ครับ ตีลงก็กินเลยนะครับ ปลาแพก็ได้บูมไว้นะครับ วันนี้ผู้สนับสนุนหลักของเราก็ น้าอันนะครับนะ น้าอันเช่าไว้นะครับ ตอนนี้น้าอันก็ยังมาไม่ถึงนะครับ สำหรับส่วนตัวผมแล้วก็ ผมไม่ไม่ไม่ลงแพอยู่แล้วนะครับนะเนื่องจาก ตัวผมก็ไม่ค่อยมีงบประมาณครับ เรื่องลงแพนะครับ นี้ก็น้าอันบอกว่าสนับสนุนนะครับ ผมก็มาลงด้วยนะครับ น้าอันอยากลงแพนะครับ ผมก็ ไม่มีเพื่อนลงครับ ผมก็มาลงด้วยนะครับ น้าอันก็มากับแฟนสองคนนะครับ วันนี้ สำหรับค่าแพก็ วันละเจ็ดร้อยนะครับนั่นนะ หนึ่งวันหนึ่งคืนก็พันสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ลองโทรสอบถามดูนะครับถ้านาท่านไหนจะมานะครับ แพที่นี่ก็มีทั้งห้องน้ำให้เข้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะครับ นี่นะครับผมห้องน้ำนะครับก็สะอาดอยู่นะครับผม มีห้องน้ำมี มีน้ำแข็งให้นะครับ ก็ น้ำแข็งทางแพก็มีให้นะครับผม นี่นะครับมีน้ำให้หนึ่งแพ็คนะครับ น้ำแข็งหกถุงนะครับนะน้ำแข็งหกถุง ก็มีแก้วน้ำนะครับ มีแก้วน้ำมีถ้วยมีจานมีมีดให้หนึ่งเล่มนะครับมี หม้อหมูกระทะนะครับผม เตาย่างหมูกระทะก็มีให้นะครับหม้อมีหม้อมีอะไรทอด มีแก๊สปิกนิกให้ด้วยครับ ในถังนี่มีอะไรครับโอ้มีโค้กมี อุปกรณ์ส้มตำนะครับนะนะ มีถ่านครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะนะครับผมตอนนี้นะอันก็ได้มาถึงแล้วไหลไปรับอยู่นะครับผม นี่กำลังนั่งเรือมาครับ <laughs>
เป็นไงครับ
ครับ
นี่อยู่ไกล
ปลานิลแพ้ครับนั่นนะไซส์สองครับไซส์สองไซส์สามนะครับผม สองสามนิ้วนะครับไม่ใช่สองสามโลครับ ครับผมตอนนี้เก้าโมงนะครับน้าอันก็มาถึงนะครับผมมาถึงก็ตีไปก็เอาปลานิล ปลานิลทูนะครับนั่นนะปลานิลทูไซส์สามนิ้วนะครับ แพปากแพก็จะประมาณนี้นะครับนั่นนะ ไม่รู้เลยเจอแม่มันหรือเปล่านะครับเจอลูกมันก็โอเคแล้วครับผมไซส์นี้ก็ไซส์คลองส่งน้ำนะครับผม ก็รอรับชมนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็โอเคเลยครับผม
มันมันถ้ามันรู้เรื่องมันก็จะบอกลากไม่ไป ผมตัวเล็กอยู่
ลากไม่ไหวผม
ผมลากไปไม่ไหว
เห็นมาแล้วอ่ะ โอ้
โต
เห็นอีหลีด้วย
โตเลยมันโตขึ้นแล้วมันโตขึ้นแล้ว
มาแล้วครับผม แต้มสีแต้มห้านะครับ นินแว้นนะครับ เพ เพ เพพี่หนวดนะครับ ปากแพรกครับผม เรามาหาแม่มันนะครับตอนนี้เราเจอลูกมันไปก่อนครับนะ รอชมกันต่อ ผลแล้วผลแล้วขั้นแรกขั้นแรก สู้กองสู้กองครับผม แซมงามครับ
แซมงามครับมาอีกหนึ่งตัว มาเรื่อยๆนะครับ
มาเรื่อยๆครับผมตอนนี้สิบเอ็ดโมงครับผม กินเรื่อยๆนะครับไซส์นี้นะครับแต่ว่าไซส์ใหญ่เรายังไม่เจอครับนะรอชมกันต่อไปนะครับผม ธรรมดาธรรมดา
มาอีกแล้วครับ
ไหนเรื่องได้ปลาจริง ครับผมทั้งคืนไม่กินเลยนะครับ เพิ่งเริ่มมากินหกโมงเช้าครับหน้าไม้นี่ก็ปลาไม่กินทั้งคืนเลยนะครับ นี่ครับตะเพียนครับไซส์ตะเพียนก็ สี่นิ้วครับนะสามสี่นิ้วนะครับ คืนเราก็นอนนะครับนะปลาไม่กินเลยครับตีทิ้งไว้ก็ไม่มีอะไรมาขยับเลยนะครับ เราก็จะได้ถอนเช้าๆนี้นะครับเจ็ดแปดโมงครับนะก็ รอชมนะครับว่าก่อนกลับเราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ ที่นี่นะครับแพนี้นะครับ โอเคครับผมไปรับชมกันเลยครับผม นี่ครับผม ตัวใหญ่เรายังไม่เจอครับแต่ตัวน้อยเราเจอเยอะมากแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> ครับผมตอนนี้เวลาก็แปดโมงกว่าจะเก้าโมงครับไต่เพิ่งจะมารับเราครับผมกำลังขี่เรือมานะครับ วันนี้ก็ไม่มีลูกค้ามาลงต่อนะครับไต่ก็แบบปล่อยแบบฟรีสไตล์ครับผม เราก็จะได้กลับกันแล้วครับนั่นนะทริปนี้เราก็ไม่ได้เจอปลานิลโบปลานิลใหญ่เลยครับเจอแต่ลูกปลานะครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับ ปลานิลไซส์สองสามสามนิ้วนะครับสามนิ้วสี่นิ้วนะครับ ก็มาชมผลงานของเรากันครับผม แพพี่หนวดนะครับผม นี่นะครับผลงานของเราก็ ไม่ขี้เลครับนะนะไม่ขี้เลนะครับ ปลานิลนะครับนะนะ ก็ถือว่ามาตรฐานครับเหยื่อเราก็ปลานิลกินอยู่ครับแต่ สงสัยแม่มันจะไม่มีนะครับหมายนี้เรือไงไม่รู้นะครับไม่กดไม่อะไรเลยครับ นี่ครับผมมาชมผลงานของเรานะครับ ก็ทริปนี้ก็สนับสนุนโดยน้าอันนะครับผมน้าอันจองแพไว้นะครับผมนี่นะครับผม นี่ครับผม ก็มาตกเป็นเพื่อนน้าอันนะครับ นี่นะครับปลานิลของเราก็เกือบเกือบสามสิบหางได้ครับผม นานาท่านไหนอยากจะมาลองก็มาลองได้นะครับ ปลานิลก็กินเรื่อยๆครับผมปลานิลนะครับ แต่ว่าปลาไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ไซส์ทอดนะครับนะปลานิลไซส์ทอดนะครับตอนนี้ไตก็ได้มารับเราแล้วครับผม นี่นะครับผม เอาเรือมารับเรานะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับได้ พอสมควรนะครับผมแต่ว่า ไซโบก็ไม่เข้าครับช่วงนี้ก็ไม่เข้าทั่วอ่างนะครับผม ตามที่ผมเช็คดูก็เงียบทั่วอ่างนะครับ ยังดีที่เราได้ลูกปลาปลาแว้นไปทอดทำแดดเดียวนะครับผม
หนาวพนามาขึ้น อากาศกำลังดีครับ
โอเคครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆนะนะท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาจากจากลากันไปก่อนครับผมขอบคุณครับ
ต้องถามคนใช้กันไม่เคยว่าว่าเป็นตอน